จุดที่ติดตั้งฟิล์มกับจุดที่ไม่ได้ติดตั้งฟิล์ม มีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับคือจุดที่ติดตั้งฟิล์มและจุดที่ไม่ได้ติดตั้งฟิล์ม สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเบนซ์แอสการ์ดนะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ถามกันเข้ามา ว่าสำหรับรถสีขาวติดฟิล์มเฉพาะจุดและสีจะต่างกันไหมรถสีดำติดฟิล์มเฉพาะจุด จุดที่ติดกับจุดที่ไม่ติดจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน วันนี้ผมจะพามาชมผลงานนะครับรถลูกค้าที่ติดฟิล์มใสกันรอย เฉพาะจุดกับทางร้านออกไปนะครับ จุดที่ติดกับจุดที่ไม่ติดมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ ครับสำหรับรถ BMW คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเคลือบเซรามิกเป็นเกรดรองท็อปทั้งคันนะครับ และติดตั้งฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินเฉพาะจุด จุดที่ลูกค้าคันนี้เลือกติดตั้งไปก็จะมีฝากระโปรงหน้า แก้มข้าง กันชนหน้า ไฟหน้านะครับ และลูกค้าคันนี้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะเลือกการปกป้องแบบครอบคลุมนะครับ ป้องกันพวกรอยจากรถมอเตอร์ไซค์รอยเบียดเฉี่ยวชน ลูกค้าเลือกติดตั้งฟิล์มกันรอยกันชนท้ายไปด้วย นะครับ ทีนี้มาดูกันว่า จุดที่ติดตั้งฟิล์มกับจุดที่ไม่ได้ติดตั้งฟิล์มสำหรับรถสีดำมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เข้ามาดูใกล้ๆครับ จุดนี้นะฮะจุดนี้ติดตั้งฟิล์มไปนะครับ จุดนี้ติดตั้งฟิล์มไป นะครับ กับจุดนี้ไม่ได้ติดตั้งฟิล์มนะฮะประตูหน้าจะไม่ได้ติดตั้งฟิล์มนะครับ เราจะสังเกตได้จากเดี๋ยวไล่ให้ดูนะฮะไล่ผมจะไล่ไปดูขอบฟิล์มนะ ขอบฟิล์มช่างเขาติดตั้งเขาจะยัดขอบฟิล์มเข้าไปด้านในให้จะมองเห็นค่อนข้างยากนะครับ มาดูตรงนี้ดีกว่า ถ้าสังเกตใกล้ๆนะฮะอันนี้จะเป็นขอบฟิล์มนะ จะเป็นขอบฟิล์มนะสังเกตใกล้ๆจะมองเห็น อันนี้คือขอบฟิล์มนะฮะอันนี้ชิ้นนี้ติดนะ ชิ้นนี้ติด ส่วนชิ้นนี้ไม่ได้ติดนะครับ ชิ้นนี้ไม่ได้ติดนะความแตกต่าง ความเงาความฉ่ำนะครับ ลูกค้าที่เลือกเคลือบเซรามิกตั้งแต่เกรดรองท็อปขึ้นไปนะครับความแตกต่างจากจุดที่ติดฟิล์มและจุดที่ไม่ได้ติดฟิล์มจะไม่มีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนลูกค้าที่เลือกติดตั้งฟิล์มเฉพาะจุดและเคลือบเซรามิกเกรดธรรมดาอาจจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่จะเลือกติดตั้งฟิล์มเฉพาะจุด แนะนำให้เคลือบเซรามิกตั้งแต่ตัวรองท็อปขึ้นไปนะครับจะทำให้จุดที่ติดตั้งฟิล์มกับจุดที่ไม่ได้ติดตั้งฟิล์มไม่มีความแตกต่างกันมากนะครับ ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถสีขาวนะครับว่าติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเฉพาะจุดไปแล้วจุดที่ติดกับจุดที่ไม่ได้ติดมีความแตกต่างกันแค่ไหนรถสีขาวลูกค้าบางท่าน กังวล จุดที่ติด ไปแล้ว ใช้งานไปแล้วจะมีความเหลืองจุดที่ไม่ได้ติดจะไม่เหลืองลูกค้าบางท่านกังวลจุดนี้นะครับวันนี้มีรถสีขาวเข้ามา ใช้บริการกับทางร้านเข้ามา service พอดีนะครับลูกค้าคันนี้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเฉพาะจุดกับทางร้านไปนะครับใช้งานไปแล้วปีกว่าๆเดี๋ยวผมพาไปดูว่าจุดที่ไม่ได้ติดกับจุดที่ติดมีความแตกต่างกันไหมไปดูกันครับครับสำหรับคันนี้นะครับรถ Toyota Camry นะครับลูกค้าเข้ามาเลือกรับบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเฉพาะจุดกับทางร้านนะครับใช้งานไปนานพอสมควรแล้วนะครับเข้ามาดูใกล้ๆนะฮะว่าจุดที่ติดตั้งฟิล์ม กับจุดที่ไม่ได้ติดตั้งฟิล์มมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งฟิล์มฝากระโปรงหน้า กันชนหน้านะครับเรามีไฟหน้าให้ด้วยนะฮะ แต่จุดลูกค้าที่ไม่ติดคือแก้มข้างอันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งไปนะครับไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับคือจุดที่ติดตั้งฟิล์มและจุดที่ไม่ได้ติดตั้งฟิล์มรถสีขาวปกติอย่างที่เราเคยเห็นจุดที่ติดตั้งฟิล์มไปแล้วเนี่ยจะมีความ อมเหลืองนิดๆนะฮะจุดที่ไม่ได้ติดตั้งเนี่ยค่อนข้างจะมีความขาวกว่าฟิล์มของเราเนี่ยเลือกติดตั้งให้กับลูกค้าไปเนี่ยเป็นฟิล์มเกรด TPU นะครับค่อนข้างมีความบริสุทธิ์ของเนื้อฟิล์มสูงเพราะฉะนั้นติดตั้งเฉพาะจุดและจุดที่ไม่ได้ติดตั้งเนี่ยจะไม่มีความแตกต่างกันครับต่อไปเดี๋ยวก็จะพาไปดูรถที่ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยทั้งคันกับทางร้านเป็นรถสีขาวเหมือนเดิมครับแต่คันนี้ใช้งานมาปีกว่าๆแล้วนะครับปกติรถที่ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยไปปีกว่าๆเนี่ยเราจะมองเห็นว่าฟิล์มเนี่ยค่อนข้างที่จะกลับมาเหลืองนะครับมีโทนสีที่เปลี่ยนไปวันนี้ผมจะพาไปดูนะครับรถสีขาวที่ติดตั้งฟิล์มกันรอยจากทางร้านไป มีความแตกต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูครับ ครับเรามาอยู่กับรถ Haval Jolion นะครับลูกค้าเลือกติดตั้งฟิล์มใสกันรอยทั้งคันแบบ Full Protection กับทางร้านไปนะครับประมาณปีกว่าๆเดี๋ยวพาไปดูเนื้อฟิล์มใกล้ๆนะครับว่าเนื้อฟิล์มเนี่ยมีการเปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนโทนไหมนะครับมีการเหลืองขึ้นไหมนะฮะเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับ คันนี้เลือกติดตั้งแบบทั้งคันเลยนะ ก็มีการเคลือบเซรามิกเกรดรอง top ให้ก่อนคือเคลือบตัวเซรามิก ตัว high gloss นะครับมีการขัดปรับสีส้มให้ก่อนแล้วก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยลงไปนะครับ เนื้อฟิล์มเนี่ย ยังดูเงา ยังดูขาวนะครับไม่มีการเปลี่ยนสีเปลี่ยนโทนนะครับฟิล์มเกรดเนี่ยเป็นเกรด TPU Plus นะครับมีความบริสุทธิ์สูง เนื้อฟิล์มจะค่อนข้างทนความร้อนทน UV มากกว่าฟิล์มเกรดทั่วๆไป ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจติดฟิล์มใสกันรอยทั้งคันนะครับโดยปกติถ้าเกิดลูกค้าโทรมาปรึกษากับทางร้านเนี่ยทางร้านจะแนะนำให้เลือกฟิล์มเกรดตัว TPU Plus แบบนี้นะครับพอเวลาลูกค้าไปใช้งานแล้วเนี่ยมันจะเหมาะกับการใช้งานมากกว่าทนความร้อนได้ดีกว่านะครับโดยเฉพาะรถสีขาวที่ติดฟิล์มกันรอยเกรดต่ำๆเนี่ยเอาไปใช้งานเนี่ยบางทีมันจะมีการหมองมีการเหลืองนะครับทำให้รถของเราเนี่ยติดตั้งไปแล้วเนี่ยไม่มีความสวยเหมือนวันแรกนะฮะ วันแรกของทางร้านเราเนี่ยติดตั้งไปยังไงนะฮะผ่านการใช้งานไปก็ยังคงสภาพเดิมนะครับผมสำหรับใครที่สนใจงานติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเฉพาะจุด หรือติดตั้งฟิล์มใสกันรอยทั้งคันนะครับโทรมาปรึกษาทางร้านได้นะครับยินดีคำปรึกษาวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ